ข้ามด่านแล้วนะจ๊ะ ไปละเด้อ ไปละเด้อ ไปลาวกันเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> สะพานแม่น้ำเหือง มาฮอดฝนตกบักอย่างแฮง มาฮอดตอนบ่าย 2 ตกประมาณ 10 กว่านาที เฮ้ย แดดคือเก่า อ้าว วิดสะพานแล้ว ไปได้บาดเฮา ต้องข้ามทีละคันครับ ต้องข้ามทีละคัน เพิ่นว่าข้ามต่อดากกันบ่ได้ เพิ่นว่าสะพานมันสิหัก ได้ยินเพิ่นว่ามาดอกว่า <laughs> แต่ว่าคันใดข้ามต่อดากกัน คันนั้นเสร็จ สะพานมิตรภาพไทยลาว แม่น้ำเหือง ต๊ะเอ๋ ขอบคุณครับลูกพี่ที่เบรกให้ข้อย ไปกันเด้อ <coughs> ฮึบ โอ้ย ไม่ต้องพูด หัวสั่นหัวคลอนหมดเลย โซเฟอร์นี่ขับรถหัวควายเว้ย เฮานี่เว้ย ขัวมิตรภาพ น้ำเหือง โอ้ยเนาะ ไปกัน เข้าฉางภาษีครับบัดนี้ ฉางภาษี ฉางภาษี 35 องศา โอเคอยู่ โอ้ มีแต่ป้ายทะเบียนศรีสะเกษตัวนี้ หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน โอ้ สี่คัน โอเคครับ โอเค ฮอดแล้วครับ ใช่ละหัวหน้าถือขวดย่างไวๆอยู่บ่หัน ไปทางใดล่ะ คือจอดห่างแท้วะ เบิ่ง ขอจอดใหม่กันจักบาทก่อน อึ๊บ โอ้ย ไป โอเคครับ <coughs> ขอจบการนำเสนอเพียงส่ำนี้ไว้ซะก่อน <laughs> เอ้ย เข้าเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือ พอครับ